เราจะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราจะมาพากิกกี้นะคะ แต่ไม่ใช่
พี่ๆแฟนคลับทุกคนคะติดตามหน้านี้ไว้นะคะมะเดื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปคอยดูค่ะ
ทุกคน
จดจำไว้ จดจำไว้นะคะ หาค่ายซิเพื่อนๆหาค่ายซิ
นี่ค่ะทุกคน ขอซ้อมแบบนี้ได้ป่ะเวลาแบบคุยกับผู้ชาย
ฮัลโหล
เฮ้ย คือแบบว้าวไฮสุดๆเลย จึ้งมาก
คือจมูกสวยมาก
มึงนะกูเป็นไงบ้างวะ
กูว่ายังเลิมๆอยู่
กูว่าไม่เดิมละ เปลี่ยน 100% คุณหมอบอกตั้งสตินะคะคลิปนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อีริคคลินิกค่ะ วันนี้คือเป็นวันสำคัญมากๆ ถือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ รู้สึก ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยอ่ะ
จะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วเหรอ
ใช่ เราจะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราจะมาพากิกกี้นะคะ แต่ไม่ใช่ ต้องรอติดตามนะคะว่าเราจะมาทำอะไรกันเนาะ
ย้อมสีลูกตา
โนค่ะ จดจำใบหน้านี้ให้ดีๆนะคะ เริ่ม
One, two, one, two, three,
เอางี้นะคือหน้าตอนนี้ไม่ได้เลย ล้างหน้าคิดหน้าทุกอย่าง ปากซีดมากขอเติมปากหน่อยได้ปะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าไปคุยกับหมอยังไงนะคะ
นี่เขา walk week นะเราก็มี walk week เหมือนกัน ถ้าเพื่อน walk week เราก็ walk
week ค่ะ ดูค่ะกี่เครื่องนะคะ ดูค่ะ
เครื่องดี
ดีค่ะ
support สุด
support สุดๆค่ะ พี่ๆแฟนคลับทุกคนคะติดตามหน้านี้ไว้นะคะ มะเดื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปคอยดูค่ะ จดจำไว้ จดจำไว้นะคะ เชื่อเลย นี่แหละ บางนาก็จะมาส่งเพื่อนแถวนี้นะคะ ทุกคนค่ะและบางนากับเพื่อนก็จะไปนั่งรอข้างนอกแล้วนะคะ
อยู่ได้
อยู่ได้เดี๋ยว
ปรึกษาได้
เดี๋ยว
อ๋อ
แบบมนๆหน่อยเนาะใช่ไหมครับ ก็เป็นทรงแบบธรรมชาติไม่ได้เล็กเวอร์เนาะใช่ไหมอ๋อ ก็คือให้มีความโค้งมนหน่อย แต่ว่าเก็บให้แคบเข้ามาหน่อยใช่ไหมครับ
จริงๆถ้าเข้ากับรูปหน้าหนูก็ได้
เนาะใช่ไหมได้
อีกฝั่งนึงฝั่งหมอฝั่งยังไปครับ โอเค ชอบแบบออกเป็นแมนหน่อยหรือว่ากลางๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
โอเค
เวลาแต่งหญิงจะไม่เหมือนผู้หญิงไง
เพราะเราคือ
เพราะเราคือนักอะไรคะ
นักแสดง
ถูกต้อง
ได้ทุก
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเป็นนักพากย์ก็ไม่ได้นะ
โอเคก็เมื่อกี้หมอดูทรงเมื่อกี้แล้วมันอาจจะดูแบบ ถ้าอยู่บนหน้าน้องอาจจะแมนไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะปรับกันนิดนึงนะครับแต่ว่ายังไงปลายพุ่งแน่นอน
แน่นอนด้วย
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงเรื่องทรง
สู้ๆนะคะทรงนี้ก็คือแบบว่าที่สุดเชื่อมั่นในหมอแบทค่ะ
ตัดปีกด้วยใช่ไหมวันนี้
full option สุด
ๆ full option เต็มที่เดี๋ยวจะบินไม่ได้แล้วนะไม่มีปีกแล้ว
ฝารักพ่อสุดๆเดียวโอเคบ๊ายบาย สู้ๆนะเพื่อนบ๊ายบายนะ บอกเพื่อนก่อนเร็ว
เดี๋ยวฝากแต่เช้าเลยนะไม่ค่อยได้เลยนะ
บ๊ายบายนะคะเราดูหน้าใหม่นะคะ
โอเค
หาค่ายสิเพื่อนหาค่ายสิ
นี่ค่ะทุกคน
นี่เดี๋ยวตรงนี้พอตรงนี้ยุบมันจะมีความโค้งมาตรงนี้นิดนึง นะ เป็นทรงที่ดูไม่แข็งมากแล้วก็ไม่หวานเกินไปนะจะรับกันหน้าน้องพอดีเป๊ะเลย
โอ้ยได้เพื่อนใหม่เลยเนี่ย
สังเกตก็คือก่อนทำของหัวตาน้องจะไม่ค่อยมีแล้วก็ตรงปลายจะแอบงุ้มตกลงนิดนึงนะอันนี้เราก็เลยปรับทรงก็คือเน้นสันจมูกขึ้นมานะครับแล้วก็ทันปลายพุ่งหน่อยนะครับให้รับกับ character ของน้องเลยนะครับ นะคราวนี้จะแต่งชายก็ได้แต่งหญิงก็ได้แล้ว
นี่ล่ะ
คำนี้แหละ
เราเป็นปลากัดไง
คือแบบว้าวไฮสุดๆเลย จึ้งมาก
คือจมูกสวยมาก
นี่ขนาดยังบวมอยู่นะ
คือแบบสวยของจริง
ดู
หันข้างแล้วแบบ
จริง
เฮ้ยเราถ่ายรูปทั้งวันแน่เลยเนี่ย
ถูกต้อง เวลาออกกล้องอะไรอย่างนี้มันจะได้แบบ
อันนี้คือยังไม่ได้ตัดปีกนะคะทุกคน
เอาอีกนะคนทักแน่นอน
ลานเปิด
ถ้าคนถามว่าเป็นลูกใครคะจะตอบ
ลูกหมอแบทค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ตัดนะปีกยังถูกยกขึ้นขนาดนี้เลยเนาะ แต่ตัดแล้วปีกจะสวยกว่านี้อีก
ชาดา
ชาดา
หันข้างสิ
เธอนี่ก่อนทำ
การทำอ่ะ
ก่อนทำนะคะ
นี่ค่ะ
โอ้โหชายแท้เวอร์อุ้ยอันนี้คือชะนีเวอร์
ไหนวะ
นี่ค่ะ
ป๋า
โซจึงโซไลวาวไฮสุดๆนะคะคุณแม่
ไม่ต้องตัดกีก็ชะนีได้
นี่แหละถูกต้องที่สุดทุกอีลิทคลินิกเท่านั้นค่ะคุณแม่
ทุกด้านนะไม่ทุกที่
ไม่หรอกทุกหน้าเท่านั้นค่ะเดี๋ยววันหลังแต่งชายครึ่งหนึ่งแต่งหญิงครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้หน้ามันดูเรียวขึ้นเหรอ
เอ้าเห็นไหมล่ะฉันว่าออกแล้วนะเรียวขึ้นเยอะเลย
งั้นเราต้องมาทำไหม
หนูแน่ๆค่ะ หนูเว้น
จะมีคิวว่างเมื่อไหร่คะมีแบบดูโอไหมคะบางนากับบางกอก
บอกเลยนะคะว่าถ้ามะเดื่อปังขนาดนี้ ดังสามบางนามาแน่ไม่ต้องรอชมค่ะ
เออ
รอเลยค่ะ
เพิ่ง spoil มะเดื่อไปบอกเดี๋ยวจมูกหายพี่สปอนเซอร์ปรับรูปหน้าให้ฟรี
โอ้ยนี่ค่ะ
เพราะว่า energy มันโดนใจเรา
เลิศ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 
ไม่แต่แล้วเจะได้ยังไม่รู้นะ
คลิปวิดีโอเป็นหลักฐานนะคะ พี่พูดแล้ว
เออ
คำไหน
ขนาด
ใช่ นานทีเราจะเจอคน energy พอๆกัน
ขอซ้อมแบบนี้ได้ป่ะเวลาแบบคุยกับผู้ชาย ฮัลโหลเฮ้ย ผู้หญิงขึ้นเลยใช่ไหม
ผู้ชายต้องคิดนะว่าแค่เสียขนาดนี้น่าจะขนาดไหน
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ความฟังอยู่ตรงนี้แล้ว และนี่ก็คือว่าทั้งยาแล้วก็หมอนนะเขาแถมให้ เลิศมากนะ